เอากันนิดนึงลิเวอร์พูลให้ลิพี่จอมหน่อยจะติด
อืม
top four ไหมพี่ พูดให้กับพี่ๆเขา
คือ คือตอนเนี้ย
ฟังหน่อย
ตอนเนี้ยลิเวอร์พูลตามหลังแมนยูไม่ใช่ไม่ใช่นิวนะ
ครับ อ่า
เพราะว่านิวเขาแซงแมนยูแล้ว
อ่าใช่ใช่
ว่าเขาถล่มสเปอร์มาแมนยูไปแข่ง
โอ้โห
เอฟ เอ นะแต่ว่า
อยากถามพี่เหมือนกันเรื่องสเปอร์เนี่ย
แต่ว่าดูจากโปรแกรมของลิเวอร์พูลน่ะ
อืม
เจ็ดนัดที่เหลือ
ครับ
เบาหมดเลย
อืม
อาจจะมีทีมใหญ่ยกตัวอย่างเช่นท็อตแนมฮอสเปอร์
ครับผม
มีแอสตันวิลล่า
ครับ
ไอทีมใหญ่สองทีมเนี้ยมันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันเจอลิเวอร์พูลไม่ได้
มันโดนตลอด
มันโดนตลอดเลย
<laughs> เฮ้ยวิลล่ายิงลิเวอร์พูลเจ็ดสองอ่ะ
จริงๆอันนั้นฟลุก <laughs> พูดตรงอันนั้นแม่งบอลจังหวะ
<laughs> โอ้พี่
อันนั้นฟลุก
ได้นะ
คือไอ้สองทีมเนี้ยโดยเฉพาะยิ่งสเปอร์มันเจอลิเวอร์พูลเมื่อไหร่มันไปเมื่อนั้น
โอ้โห
แล้วนอกนั้นลิเวอร์พูลแม่งไม่มีทีมใหญ่แล้ว
เออ
มีสิทธิ์ชนะรวด
ครับ
ถ้าลิเวอร์พูลชนะรวดเอาง่ายๆที่ลิเวอร์พูลจะไปแชมเปี้ยนลีก เจ็ดนัดมึงต้องชนะเยอะที่สุดหรือมึงชนะให้ได้ทั้งเจ็ดนัด
ต้องซ้ายอ่า ครับ
ระยะห่างเก้าแต้มเนี่ยมึงก็ต้องไปลุ้นให้แมนยูกับ
ครับ อ่านิวคาสเซิล
เอ่อนิวคาสเซิลอ่ะพลาด
นิวคาสเซิล
อ่า
นิวคาสเซิลเจอหนักนะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวมีอาร์เซนอลอีก
เชลซีด้วย
อ่าเดี๋ยวมีเชลซีมีไปเยือนเอเวอร์ตันซึ่งแม่งหนีตายแมนยูนี่เหี้ยเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องแมนยูให้ฟัง
<laughs>
นะฮะแมนยูนะครับ คืนมะรืนนี้
อ่า
คืนวันพฤหัส
เจอสเปอร์
ไปเยือนสเปอร์ก่อน
ครับ
ซึ่งสเปอร์เนี่ยโอเคเห็นเห็นมันเละๆอย่างเงี้ยแต่มันเป็นทีมแบบผีเข้าผีออก
เออ เออ
ใช่ใช่
บทมันจะดีมันก็ดี
แล้วแม่งเล่นในบ้านด้วย
เออใช่แล้วก็เล่นในบ้าน
อย่าลืมมันมีโซฮึงมินมันมีแฮร์รี่เคนอยู่
เฮ้ยแต่เขาปลดโค้ชแล้วนะ
เออ
ก็เกมมันเอาไลอันเมสันแทน
โอ้
เออมันก็คล้ายๆกันอ่ะ
สเปอร์ ครับ
ผมก็ไม่รู้เจอสเปอร์อ่ะมันก็ยังไม่ชัวร์
เออ
แมนยูออกนอกบ้านไม่ดี
เออใช่
อ่าเสร็จนะดันโยไปเยือนสเปอร์
ครับ
ครับ
เสร็จวันอาทิตย์กลับมาบ้านเจอวิลล่าวิลล่าปีนี้แม่งก็แปลกๆแม่งก็เหนียว
เอาเรื่อง
เออเออ
เหนียวเหมือนกัน
เออ
เออใช่
เสร็จแล้วไงรู้ไหม
เออ
เออ
พอเตะกับวิลล่าเสร็จไปเตะอีกทีวันพฤหัส
เออ
ไปเยือนไบรตันไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ไบรตันก็
เหี้ยเอ้ย
ไปเยือนไบรตันในซอ
ไปเยือนอีกแล้ว
โอ้อีกแล้ว
แล้วจำได้ไหมชนะนิวคาสเซิลในคาราบาวครับพอไปเยือนนิวคาสเซิลโดนเลยเพราะว่าเขาแค้น
ครับ โดน แขนแขน
แม่งแม่งบอกเอากูเอาคืนหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยกูอัดอั้น
เอ้ย
แขน
เออ
แขน
ผมก็คิดไอ้เหี้ยเจอสนามกลางเกมยังเป็นรองเลยไอ้สัตว์
เจอบ้านมันนี่มันจัดให้แน่
ไปเยือนไบรตันเสร็จแล้วไงรู้ไหมฮะเยือนไบรตันวันพฤหัสเสร็จวันอาทิตย์เตะต่อไปเยือนเวสต์แฮมอีก
โอ้โห
กูคิด
<laughs> เวสต์แฮมกำลังหนีเลย
สี่นัดต่อไปของแมนยูเนี่ย
โดนหนักนะ
เยือนสามนัดแล้วปีนี้เยือนไม่ค่อยดี
เยือนไม่ดีใช่
ไม่ดี
ผมก็คิดไอ้เหี้ยแล้ว
ใช่
พวกพี่เอ็กบี้มาที่เหี้ยเลย
<laughs> โดนไม่ได้เขาเข้าแซงเรานะพี่เขาแซงเราไม่ได้นะเฮ้ยเทนฮาก
แต่แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่มีแค่แมนซิตี้กับอาร์เซนอล
มีนะฮะ
มีเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลด้วย
เออ
คือพรุ่งนี้ถ้าลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮมได้ซึ่งไอ้คู่นี้ก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเวสต์แฮมอ่ะ
ก็โดนอยู่ดี
มึงเจอลิเวอร์พูลที่ไหนมึงโดนตลอดไอ้สัส
ช่วยเหี้ยกูไม่ได้เลย
ไม่เคยช่วยเหี้ยอะไรเลย
แม่ง
อาจจะพูดนี้ช่วยได้ครับพี่
เออก็ไม่แน่
คือถ้าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลชนะอีก
อาจจะอาจจะพูดนี้ได้นะ
เออ
มันก็ยิ่งมั่นใจไงดันโย
เออ
เออ
แล้วตอนหลังอ่ะแม่งเล่นอย่างนี้เว้ยมันเอาไอ้เทรนต์มายืนคู่ไอ้นี่เลยนะเอาคู่ฟาบินโญ่เลยอ่ะ
เออฟาเมนโย ใช่หลังเหมือนหลัง
แล้ว
เออ
สามอ่ะ
มันป่านผ่าไอ้มันเปิดบอลดีอ่ะ
เออ
ดีดีดีใช่
เออ
ต้องหาคนมาปิดมันนะ
เออ
เวสต์แฮมต้องปิดนะ
เออ
ไอ้ห่ามันไล่ไอพีพีเขามาไล่เราไม่ได้นะเว้ย
เออ
เสียผมเสียหมายนะ
เนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้แมนยูนะฮะใครเป็นเด็กผี
ปีเนี้ย
นอกจากเราลุ้นทีมเราให้ติด
อืม
top four
ครับ
แล้วก็นัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพแล้วเนี่ย
ฮะ
เราต้องลุ้นอีกอย่างอีกสองอย่าง
ครับ
หนึ่งคืออย่าให้ผู้พี่ๆเขาบี้เข้ามานะ
<laughs>
เขาบี้มานี่เหี้ยเลยนะ
ใช่
เห็นห่างๆนี่ไม่แน่เหมือนกันนะอันนี้ข้อนึงนะฮะอีกข้อหนึ่ง ต้องลุ้นไม่ให้แมนซิตี้ได้ triple แชมป์
อืม
เพราะว่าถ้าแมนซิตี้ได้ triple แชมป์เมื่อไหร่ปีเก้าเก้ามึง
หายไปเลย
คุณค่าลดลดน้อยลงไปเลยเพราะเขาก็ได้สามแชมป์อยู่เมืองเดียวกัน
เออเพราะเขาก็ได้สามแชมป์เหมือนกัน ชิบหายแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
เฮ้ยอะไร อ๋อนี่มาดริด
เอ่อก็ต้องเชียร์มาดริด
ต้องเชียร์ให้มาดริดชนะ
อ่าเชียร์มาดริด
แมนซิตี้ตกรอบไป
มาดริดปีแรกก็ชนะแมนซิตี้กูกูโดนเอาคืนชิบหายเลย
เนาะ
เออ